ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 13 สิงหาคม พศ 2567 กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ก็มี งัว มาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรที่ทางช่องเขาส่งฟรีให้แล้วเขาก็จะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับว่าแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง FC อยากได้ ก็โทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้เป็นงัวจัดโปรนะครับ เป็นงัวพ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับร้อยกลางๆนี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวพ่อเลี้ยงแม่สดๆนะครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวเดี๋ยวผมสิไล่เป็นชุดให้ฟังครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่ง เป็นแม่ลูกเมียแม่ลูกแฝดคนละฝาครับพี่น้องครับ เป็นอย่างจังว่าแฝดคนละฝาเดี๋ยวผมอธิบายพ่อสังเกตให้ทราบกันครับพี่น้องครับ ที่เห็นยืนอยู่นี่แม่ลูกเมียเรากะตัวเมีย อายุทอกันครับอายุ4 เดือน ตัวนี้ แม่เพิ่น ตายตัวน้อยๆเนาะเพิ่นก็เลยมากินนมตัวนี้ครับก็ที่ว่าแฝดคนละฝางัวคอกเดียวกันครับนี่ครับ แม่ลูกแฝดเนาะแฝดคนละฝาเด้อครับพี่น้องครับฟังให้เข้าใจ สำหรับชุดนี้ครับ แม่ไทยกลางลูกผสมบามันนี่ครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่องแม่ก็สูง125บวก นี่ครับลูกสาวอยู่4 เดือน เอาไป 25,000ครับชุดนี้ครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่นำเรียนนะครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับนี่ชุดที่หนึ่งครับ ไอ้ตัวเมียทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองชุดที่สอง ประกอบด้วย ตัวผู้อายุ7 เดือน นี่ครับตัวนี้ครับ แล้วก็ ตัวแม่สาวลูกผสมบามันอายุ7 เดือน นี่ครับตัวแม่สาวตัวนี้ครับ ตัวดำโบนนี่ครับ แล้วก็แม่ลูกผู้ลูกชายอายุ4 เดือน5 เดือน แม่รุ่นท้อง แม่ก็สูง125บวก สำหรับชุดนี้ครับ4 โตนะครับพี่น้องครับเอาไป 25,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับชุดที่สองครับพี่น้องครับ นี่ครับ มึงชัดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากยก ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองไปเลี้ยงงัว7 ตัวครับพี่น้องครับเป็นตัวแม่หาตัวผู้สองเอาไปในราคาสุดคุ้มครับมื้อนี้จัดโปรครับ เอาไป 45,000 บาทครับงวด7ตัวนะครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่นำเรียนครับ นอกเหนือจากส่งฟรีให้แล้ว200กิโลก็จะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ สิยกสิแยก ได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้มาเมืองชุดที่3ครับ ผู้ใดหางัว เล่งัวกัดเลี้ยงครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอายุ4 เดือนแม่เป็นสัตว์พร้อมผสมเอาไปล่อผสมเอาเด้อครับพี่น้องครับแม่เงาๆแม่สูง130บวกลบ2ครับ แม่ได้เงา นี่ครับหลังตรงหนอกว่ามีสายพันธุ์นี่ตรงหนอกว่ามีแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ขายแค่ 19,000 บาทครับพี่น้องครับยาซาครับเห็นคลิปครับพี่น้องครับชุดที่3นี่ครับ 19,000 บาท ได้ลูกเมียได้แม่พันธุ์สวยๆ2ตัวได้ครับพี่น้องครับ เงาดีด้วยครับพี่น้องครับเงาหนาน้ำนมแม่ดี นี่ครับเมืองชิเมครับพี่น้องครับ สนใจกะ โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อปรึกษากันภายในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกับจังค่อยซื้อนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกันก็อย่าซื้อครับพี่น้องครับมักก็ให้มันมักน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับสียกสีแยกได้หมด ชุดที่1 2 3อยากยกไปน้ำกันเลี้ยง3ชุดก็ได้ครับพี่น้องครับเขาก็สามารถจัดส่งให้ท่านได้ครับ พอเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใด อยากวิดีโอคอลเมืองกับเบอร์ไลน์ผมกับเบอร์โทรล่ะครับพี่น้องครับ ทักไลน์มาได้ก่อนที่ทักไลน์มาท่านก็ต้องโทรมาบอกผมก่อนเพราะว่าไลน์ผมมันบ่ค่อยเด้งครับพี่น้องครับไลน์บ่เด้งเม็ดเสียดบ่เด้งจะเป็นน้ำหนังบ่โทรศัพท์ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ สุดคุ้มแน่นอนครับกาท่ากาการันตีเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท่านใด อยากเลี้ยงทุนหน่อย พื้นที่บ่หลาย งัวกับนิสัยดีสามารถผูกล่ามได้ครับผูกล่ามไว้ข้างเฮียนก็ได้ครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิป ผลงานของช่องน้อยๆเฮานำนะครับพี่น้องครับที่สร้างสรรค์ผลงานโดยบ่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ